อย่าต้องให้ถึงมือมัฟวันนี้เราอยู่กับสจ๊วตนะครับลูกเพจเนี่ยเอาสจ๊วตมาเล่นใน stream แล้วก็เจอตัวกายภาพ4ตัวและตัวเวท1แต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันช่างเละเทะไปหมดนะครับวันนี้เลยต้องมีคลิปนี้ออกมาเพื่อกอบกู้ชื่อเสียงของ carry อันดับต้นๆของ ROV ที่ถูกทำลายลงด้วยฝีมือลูกเพจของผมอย่างราบคาบและที่สำคัญดู item แหมมันจะหาไปไหนเนี่ยเหมียวมารู้มึงดูดิกูเจอฮายาเตะว่ะเนี่ยนี่กูไม่ได้เซตนะนี่มันเป็นเหตุการณ์ที่กูไม่ได้เซตขึ้นนะแต่กูเจอมันจริงๆอ่ะดูดิเจอด้วยความบังเอิญเอา rune มาสอนตั้งแต่เดินเกมนี่โอ้โหฮีโร่นี้ได้เลยนะครับหยิบสจ๊วตมองตัวเวทครับตัวกายภาพช่างแม่งเราชนะหมดทุกตัวนะครับบนโลก ROV เราตบทุกตัวนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองอะไรต้องมองบอนนี่นะครับมองคีล่าดูว่าอ่ะเราจะจัดการกับมันยังไงบอนนี่เนี่ยถ้าเราไม่เคยเล่นเราลองคิดดูว่า skill มีอะไรบ้างนะครับส่วน rune ก็ใส่เจาะร้อยได้แต่จริงๆถ้าให้ผมเลือกผมจะใส่ rune ไอ้นี่ด้วยนะผมจะเป็นเจาะร้อยแล้วห้อยคีสัก2เม็ดอันนี้มันไม่ได้ใส่มาคิดถึง skill บอนนี่มีอะไรบ้างมี skill 2ที่มันโยนมาล็อกขา skill 1แล้วก็ ulti ดูดคิดถึงคีล่าคีล่ามีอะไรคีล่ามี skill 2กระโดดแยกล่าง triangle mask แล้วก็อัน skill 1กระโดดระยะ skill ประมาณตรงนี้เพราะฉะนั้นเวลาเรายืนเนี่ยเราต้องยืนประมาณตรงนี้ให้มันพ้นระยะ skill 1เนี่ยแค่นี้พอวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเข้าเกมมาปุ๊บเจอฮายาอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้มันชนะทุกตัวครับแล้วเวลาเล่นตัวชนะก็ต้องทำให้ชนะด้วยอีครับแล้วทำยังไงครับมันจะถึงชนะดูยังไงครับว่ามันชนะเวลาเราเล่นตัวชนะเนี่ยต้องทำให้อีกฝั่งที่เป็นตัวแพ้เราเล่นลำบากเล่นยากที่สุดมันถึงจะเรียกว่าตัวชนะนะถ้าเราไม่ทำแบบนั้นมันก็จะไม่เรียกว่าชนะนะครับ เนี่ยพยายามเทรดก็อย่างที่บอกว่าตัวเราชนะตัวชนะคือตัวชนะครับโดนนกให้ได้มีการล้อลงล้อหลอกบ้าง เผื่อมันอยากได้กด skill 2แล้วตีฟรีไปเนี่ยเห็นไหมใช้ skill ให้มันเกิดประโยชน์เอามาตีฟรีครับกดดันกดดัน เก็บยา ปึ๊บ เปิดเปิด เปิดปึ๊บ ปึ๊บ คุณดูนะตั้งแต่นาทีแรกจนถึงตอนนี้ผมกดมันแบบคือผมจะทำยังไงก็ได้ให้มันลำบากให้มันเหนื่อยที่สุดอะคือตัวคุณอะมันชนะคุณก็ต้องเล่นเผื่อเพื่อนด้วย จึ๊บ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  สวยจำไว้เสมอนะครับเวลาเลือกตัวที่เราได้เปรียบสิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องทำเพื่อคนอื่นในทีมเราด้วยเพราะว่าเพื่อนในทีมเราอ่ะมันไม่ได้ชนะเหมือนเราไงเข้าใจไหม อย่างตอนนี้เราชนะแต่เพื่อนไม่ชนะเราก็ต้องเล่นให้เยอะเล่นไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองนะครับอันนี้ย้ำเสมอเลือกตัวมาได้เปรียบสุดๆต้องเล่นเพื่อคนอื่นด้วยนะครับเพราะถ้าคุณเลือกตัวมาอย่างเงี้ยแล้วคุณได้เปรียบแล้วคุณแม่งไม่เอาอะไรเลยคุณก็มัวแต่รอแล้วเพื่อนที่เลือกตัวมาไม่ได้ชนะแล้วเขาจะอยู่ยังไงเขาเรียกว่าเป็นการแบ่งเบาภาระเพื่อนเลนอื่นด้วย เพราะต่อให้เราโดนลุมก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนเลนอื่นก็สบาย โอ้โห ไปนู่นแล้วเหรอเราเสีย dark มันก็ต้องเคลียร์ก่อนครับผมจะพูดบ่อยมากเลยประโยคเมื่อกี้หัดทำเพื่อคนอื่นบ้างไม่ใช่เล่นเห็นแก่ตัวทำเพื่อตัวเองอย่างเดียว เนี่ยถามว่าทำไมผมต้องโดดเข้าไปบวกขนาดนั้นทั้งที่มัน 2-1 ก็ผมต้องทำเพื่อคนอื่นไง เห็นไหมผมเล่นโคตรแหลมเลย ยิงตัวหน้าสุดครับเวลาถ้า roam เราอยู่ไกล roam ไม่ได้ยืนแทงให้เราเราเล่น carry เรายิงตัวหน้าสุดเท่านั้นแล้วตอนนี้คือ roam เราเป็นแก๊กอย่างเงี้ยเวลาเล่น carry ก็ต้องดูด้วย roam เรามันเป็นตัวที่มันปกป้องเราได้ไหมอย่างแก๊กเนี่ยมันไม่ใช่โรมมิ่งที่มันกันเพื่อนได้ดีเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืนระวังหน่อยสลับเลนครับสลับเลนนี่ผมจะขึ้นทารอนก่อนเพราะว่าผมดูแล้วผมน่าต้องยิงโตโร่นะครับอย่าลืมนะครับตัวเราแพ้อะไรบ้างแพ้คีล่าแพ้บอนนี่นะครับมันหายไปก็ต้องระวังมันหน่อยมาแล้ว อาจจะหลวดไปก่อน ทิปหายละ ถือว่าขับดีเอ้ยตัวเมนเหรอไอใบจันนี่ดูเมื่อกี้ดูโฟกัสดีอยู่นะเมื่อกี้มันหลบออกนี่แล้วขับไปวนกลับมาชนน่ะไออย่างเงี้ยก็ต้องโฟกัสมาหน่อยแล้ว สเตลล่าโกพัทร้านเติมเกมที่มักไว้ใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์ PC เกมมือถือไหนๆสเตลล่าโกพัทก็สามารถเติมได้ทั้งนั้นใครสนใจสามารถสแกน QR Code หรือทักไปที่ Inbox Page ได้เลยชาวเกมเมอร์อย่างเราจะเติมเกมทั้งทีก็ต้องสเตลล่าโกพัท
ดูแบกดีอยู่อันเนี้ยผมมัวแต่ระวังคีล่าไม่คิดว่าจะวนกลับมาไม่ตายเลี้ยงไม่โตว่ะ shutdown โอเคสวยครับผมเดี๋ยวขึ้นทารอนก่อนนะเดี๋ยวเราเข้าไปขึ้นของกันเวทเอามากันคีล่าเราจะได้เล่นแบบไม่ต้องระวังถ้าสมมุติเราไม่ออกกันเวทเลยอย่างเงี้ยโอ้โหเดี๋ยวมันต้องระแวงตลอดเลยมันจะล้วงตอนไหน ปึ๊บแตะไปเลยครับ เนี่ยปึ๊บ ปึ๊บนี่1 รุม 2เห็นป่ะเนี่ยเขาเรียกว่าตัวชนะเห็นป่ะตัวชนะก็ต้องเล่นแบบตัวชนะต่อให้มันมี roam มาแล้วก็อย่าไปกลัวมันแต่ถ้าเป็น carry ตัวอื่นนะยืนอย่างเมื่อกี้น่าตายครับแล้วก็ skill 2เราอะสำคัญมากถ้าเราใช้ผิดจังหวะมันเห็นเรากดปุ๊บเราโดนแน่นอนมันขี่รถมาแล้วผมได้ยินเสียงรถ เวลาเจอตัวเวทอะพอเห็นตัวเวทปุ๊บแล้วก็ต้องมาวิเคราะห์ต่อด้วยว่าไอเวท2ตัวของมันอะเป็นไหมครับซึ่งถ้าทุกคนดูตั้งแต่ต้นจนตอนนี้ผมรู้สึกได้ว่าคีล่ากับบอนนี่มันไม่เป็นมันไม่ได้เก่งพอมันไม่ได้เก่งปุ๊บอย่างเงี้ยถ้าจะไปออกทอยอ่ะไม่คุ้มครับผมดูจากการโฟกัสของคีล่าแล้วมันดูมั่วๆ เห็นไหมคีล่าไม่ได้โฟกัสเอ้ย มันไม่ได้โฟกัสเราเลยครับมันไปเลือกข้างหน้าก่อนแล้วข้างหลังก็จะฟรี อาจจะมีล้วงบ้างแต่ก็ตั้งแต่เล่นมาก็เพิ่งโดนล้วงครั้งแรกเพราะฉะนั้นผมจะไม่ซื้อทอยเพราะมันไม่คุ้มค่ากับมูลค่าและ skill play ของไอเวทฝั่งตรงข้ามนะครับไม่ได้แปลว่าเจอเวทปุ๊บต้องออกตลอดนะคุณต้องดู skill play มันด้วยนี่อย่างเงี้ยเลือดน้อยแต่เราเจอฮายาเรามั่นใจว่าเราไม่ได้แพ้อยู่แล้วครับ ผมนึกว่าจะโดดมาดอกนี้ นี่เห็นไหม ผมตีป้อมอยู่ครับ เรียบร้อยครับแลกชีวิตกับป้อมไปนะเนี่ยถ้าสมมติว่าตาเนี้ยคีล่ากับบอนนี่มันเก่งมากอะแบบสกอร์แบบ 7-0 5-0 เนี่ยผมจะขึ้นทอยชิ้นถัดไปชิ้นที่ 4 ผมจะขึ้นทอยนะครับแต่เนี่ยมันอ่อนเปรียบเราสามารถเป็นคนอารมณ์ประมาณเหมือนเราเป็นคนประเมินอะเนี่ยคีล่าสกอร์ 35 ตั้งแต่ต้นจนจบก็ยังไม่เห็นล้วงเราเลยบอนนี่ดูจาก skill ยืนก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นอย่างนี้ก็ไม่ควรจะต้องไปกันเสียเวลาสิ่งที่เราต้องทำก็คือออก damage ไปต่อครับแล้วยืนให้ดีเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกที่เราทำออกของตามนิสัยคนเล่นนะครับไม่ต้องออกเหมือนกันทุกตา ปึ๊บ ปึ๊บ แปะไปเลยนะครับแปะเอา stack ครับผมเล่นสจวตไม่ต้องไปงกนะครับแปะ roam แล้วก็ยิง2ทีหรือไม่ก็ skill 1ก็จะได้ passive ใช้ skill 1แบบไม่ชาร์จเอาจรวดไปกินก่อนจิ้มไป จิ้มไปจิ้มไปอ่าฮะ ไปครับดาบแดงครับผม แปะไปก่อนครับสังเกตผมแปะโตโร่ตลอดเลยนะเพราะผมไม่ได้สนใจ ผมแค่จะเอา passive ยิงไปครับเหล่าฟรีอีสปอร์ตนะเนี่ยดู item ผมนะไม่มีกันเวทสักชิ้นเลยเหตุผลย้ำอีกทีนึงเหตุผลที่ตานี้ผมไม่ซื้อกันเวทเพราะผมมองว่าเวท2ตัวของฝั่งเขาอะโฟกัสไม่ดีลวงไม่เก่ง position ไม่ดีแล้วก็ดูว่าจะต้องออก Morning ไหมกดดูหน้านี้ดูเกาะโตโร่เกาะ1,000เรามี broken อันเดียวเนี่ยยิงไม่เข้าครับเวลาเล่น carry ให้โฟกัสตัวที่ยืนหน้าสุดเสมอนะครับ carry ที่ดีต้องยิงตัวหน้าสุดเท่านั้นครับเราไม่ใช่ตัวล้วงดูว่าไอ้ตัวข้างหน้าสุดที่เรายิงถึงมันทำอะไรมันออกอะไรนะ เนี่ย ไอ้นี่มันจะเลาะจะเล่นงานผมปึ๊บ เนี่ยเห็นไหมถ้าสมมุติว่าเราไปออกทอยอ่ะเราอาจจะฆ่าตัวเมื่อกี้ไม่ได้นะ ปึ๊บ จรวดไป เล่น carry ตัวหน้าสุดเท่านั้นนะครับผม ไม่ต้องสนใจว่าจะเป็นตัวแท้งตัวอะไรยิงหน้าสุดอย่างเดียว เรียบร้อยหวานเจี๊ยบเฮ้ยยอมแพ้เลยเหรอ เกินไปหรือเปล่าเห็นไหมเวลาเล่นน่ะมันต้องรู้จักวิเคราะห์ดูนี่ดูนั่นดูซ้ายดูขวาดูให้มันรอบๆคือแต่ละตามันออกมาไม่เหมือนกันถ้าสมมติคีล่าเล่นเก่งขึ้นมาเนี้ยมึงจะมาออกดาบแดงเนี่ยก็ตายนะครับเพราะฉะนั้นก็ออกของเนี่ยต้องดูวิธีเล่นแล้วก็ดูฝั่งตรงข้ามด้วยแล้วก็สังเกตดูผมยิงแต่โตโร่นะครับการเล่น carry แล้วยิงแทงมันไม่ได้แปลว่าผิดเราต้องยิงตัวที่อยู่หน้าสุดตัวข้างหลังเป็นหน้าที่ของเพื่อนเรานะครับมีหน้าที่ของ offlane ป่านะครับไม่ใช่หน้าที่ของ carry แล้วก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ชอบคลิปนี้นะครับผมสัญญาว่าคลิปหน้าผมจะทำให้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะครับส่วนใครที่ชอบบอกกันด้วยนะครับว่าอยากจะให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือผมจะมาบ่นใครใน EP หน้านะครับฝากติดตามด้วยนะจ๊ะ